ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดอกกะเม็งใหญ่ค่ะหรือว่าหลายๆท่านจะเรียกว่าดอกบานไม่รู้โรยนะคะชุดนี้ทั้งหมดนะคะจะมีพร้อมส่งได้เลยนะคะไม่ต้องรอค่ะพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ชื่นชอบแพ็คไหนนะคะแจ้งมาได้เลยนะคะเจี๊ยบวัดขนาดให้ดูนะคะหน้าดอกประมาณ2เซนนะคะความกว้างของหน้าดอกประมาณ2เซนนะคะเป็นกะเม็งแบบใหญ่นะคะจะฟูๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลายท่านนะคะจะเรียกว่ากะเม็งนะคะหรือกะเม็งใหญ่นะคะหรือจะเรียกว่าบานไม่รู้โรยก็ได้นะคะขนาดประมาณ2เซนค่ะนะคะกลีบจะเป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะแพ็คนี้สีขาวนะคะมี1แพ็คถ้าชอบแจ้งมาได้เลยนะคะเจี๊ยบพร้อมส่งนะคะชุดนี้นะคะรหัสจะเป็น R1 ค่ะนะคะจะมีรหัสเป็น R1 นะคะเขียวเข้มกับเขียวขี้ม้าแบบนี้นะคะจะเป็นเขียวแบบ ทึมๆหน่อยนึงนะคะเขียวหม่นๆนิดนึงอันนี้คือเขียวสดนะคะ R1 นะคะ R2 ค่ะคละสีเลย Colorful เลยค่ะถ้าชื่นชอบนะคะแจ้งมาได้เลยนะคะ R3 นะคะสองสีแบบนี้นะคะ ออกม่วงแล้วก็ออกฟ้านะคะถ้าชอบนะคะแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ R4 ค่ะนะคะ R4 คละสีแบบตามนี้เลยค่ะนะคะเหลืองนะคะแล้วก็จะเป็นออกกะปินะคะม่วงน้ำตาลแล้วก็ฟ้าครามค่ะนะคะ R5 ค่ะนะคะเหลืองกับส้มนะคะ2โทนสีค่ะ R6 ค่ะจะเป็นแดงนะคะฝั่งนี้จะทึบนิดนึงฝั่งนี้จะสดค่ะนะคะ R6 นะคะ R7 ค่ะชมพูกับขาวนะคะ R8 นะคะจะเป็นม่วงนะคะ2โทนแบบนี้ค่ะถ้าชื่นชอบนะคะแพ็คไหนแจ้งได้เลย R9 ค่ะสีแดงสดค่ะแล้วก็ R10 ชมพูกับแดงนะคะชื่นชอบแพ็คไหนแจ้งมาได้เลยทั้งหมดนี้10แพ็คพร้อมส่งได้เลยนะคะกะเม็งใหญ่หรือหลายๆท่านจะเรียกว่า บานไม่รู้โรยก็ได้มีก้านนะคะมีก้านเรียบร้อยยาวพอสมควรให้เราจับขึ้นรูปงานได้สะดวกเลยค่ะแจ้งมาได้เลยชุดนี้พร้อมส่งนะคะพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ชอบแจ้งได้เลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ